สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ับ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ The People Show
ท่านผู้ชมฮะสบคเคาะออกมาแล้วสำหรับมาตรการป้องกันโควิดนะครับแบ่งพื้นที่ออกเป็น2สีเท่านั้นนะฮะสีแดง
ครับ
18 จังหวัดนอกนั้นอีก 59 จังหวัดทั่วประเทศเป็นสีส้ม
สีส้ม
อืม
ใช่โอ้มาตรการเข้มเลยนะฮะสีแดงเนี่ยร้านอาหารเปิดได้ถึง
ครับ
3 ทุ่มแต่
ครับ
ค่ะ
ว่าถ้าในโซนสีส้มเนี่ยร้านอาหารเปิดได้ถึง 5 ทุ่มแต่ว่าทั่วประเทศเหมือนกันเลยนะฮะร้านอาหารห้ามขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์
ใช่นะแล้วก็มีเรื่องของงดการสังสรรค์
อืม อืม
ใช่
งดจัดปาร์ตี้รวมกลุ่มกันเนี่ยนะครับเกิน50คนไม่ได้
อืม
แล้วก็งดการเรียนการสอนในห้องเรียนค่ะ
ไม่ได้เลย
ให้ไปเรียนออนไลน์แทน
ใช่นะฮะแล้วก็มีปิดสถานบันเทิงสวนสนุกในห้างทั่วประเทศเลยนะครับอันนี้คือมาตรการที่เข้มงวดมากขึ้นเริ่มวันพรุ่งนี้แล้วนะครับ18
ครับ
เมษายนเบื้องต้นนี่กำหนดเอาไว้2 สัปดาห์ก่อนเพื่อคุมโควิด
นะครับเมื่อวานท่านบอกแล้วว่าไม่ล็อกดาวน์ไม่
อืม
ไม่ล็อกดาวน์
เคอร์ฟิว
ค่ะ
แต่มันก็คล้ายๆล็อกดาวน์เหมือนกันนะ <laughs> แต่บางๆบางๆ
<laughs> นะแต่ว่าต้องให้ความร่วมมือกันนะครับการ์ดสูงเลยนะครับในช่วงนี้นะครับ
อ่า ค่ะ
ไออันนี้ภาพกิจนิมนต์นะฮะจากเพจพระมหาไพรวันนี่พระท่านยังคงรับกิจนิมนต์อยู่นะฮะแต่ภายใต้มาตรการป้องกันโควิดขั้นสูงสุด
ค่ะ อือหือ
สูงสุดจริงอ่ะดูสิ
สูงไหม จะสูงกว่านี้ไม่ได้แล้วนะ สูงกว่านี้ไม่มีแล้วนะ
ไม่ได้แล้วค่ะ
ถ้าสูงกว่านี้คือชุดอวกาศ
<laughs> นะครับอ่ะ ตอนนี้ก็ทำบุญออนไลน์กันได้ใ
ครับ
ค่ะ
ช่ไหมถ้าอยากจะทำบุญกันเข้าวัดกัน